คุณบานเย็นครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณถนอมค่ะ
คุณบานเย็นชื่อเพราะจังเลยอะนะคุณบานเย็นเนาะ
ค่ะคุณถนอมว่า <laughs> คุณบานเย็น เมื่อวานมีคุณดอกไม้วันนี้มีคุณ
ค่ะค่ะค่ะ
เออ
บานเย็น
คุณบานเย็นอยู่จังหวัดน่านอยู่อำเภออะไรครับเนี่ย
ค่ะ อำเภอภูเพียงค่ะ
ภูเวียง หรือภูเพียงภู
ค่ะภูเพียงค่ะ
ภู
พอ
ภูเพียงค่ะ
เพียงภูเพียงเนาะ
พาน
ภูเพียงเออ
ค่ะ
มันมีเวียงสาใช่ไหมแล้วก็ภูเพียง
ค่ะ ตอนแรกเป็นอำเภอเมือง
อากาศเย็นหรือยัง
ค่ะ
เหรอ
ตอนแรกเป็นอำเภอเมือง
อากาศหนาวหรือยังล่ะภู
อ๋อ เริ่มมีอากาศหนาวเล็กน้อยแล้วค่ะ ตอนเช้ามีหมอกลงนิดหน่อยค่ะ
อื
อ๋อ
มแล้ววันนี้คุณบานเย็นประสบปัญหาอะไรมาคะเนี่ย
อิจฉาคนเมืองน่านอิจฉาคนเมืองน่านนะ
เออ ปัญหาเรื่องก็เขาว่าเขายึดรถไปนะคะเสร็จแล้วเขาบอกว่า เขาก็มีจดหมายมาตอนแรกก็ไม่รู้ว่าจดหมายอะไรเราก็ไม่รู้ไม่
อืม
ไม่ใช่ค่ะมันคือรถนี่เป็นรถลูกชายอีกทีหนึ่งค่ะ
รถอะไรครับมอเตอร์ไซค์รถยนต์
รถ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 กระบะค่ะรถยนต์ค่ะรถยี่ห้อเก่าแล้วค่ะ
รถกระบะอ่าลูก ลูกชายก็ผ่อนชำระเขาไม่ไม่ได้ผ่อนชำระแล้วเขามายึดใช่ไหม
ผ่อนชำระเขาเขาติดค่างวดประมาณสองงวดเนี่ยแหละค่ะแล้วก็สองงวดหรือสามงวดนี่แหละค่ะ แล้วเขาเขาก็มายึดรถไปเมื่อวันที่ยี่ ยี่สิบเอ็ดนี่แหละค่ะสิงหาเขาก็มีจดหมายมาเรื่อย
ยึด
ก็ไม่รู้ค่ะว่า
ให้ไปจ่ายส่วนต่างให้ไปจ่ายส่วนต่างใช่ไหม
จดหมายอะไรเราก็ไม่ไม่ได้ ใช่ค่ะเขาเรียกมาตั้งสองแสนคือจ่ายไปแล้วเก้างวดแล้วค่ะงวดละเจ็ดสิบ
อืม อืม
งวดละเจ็ดสิบสองเจ็ด
เออ
งวดละเจ็ดพัน
อืม อืมไม่เป็นไรครับคุณพี่บรรเย็นคุณบรรเย็น
ค่ะเจ็ดพัน ค่ะ
จะถามว่าอย่างไรครับ
จะถามว่าทำไมเขาเรียกร้องทำไมแพงตั้งตั้งสองแสนเจ็ดหมื่นค่ะ
อืม
อืม
และจะต้องจ่ายหรือเปล่าใช่ไหมครับ
ทำไม ค่ะเราเรา ไม่มีตังค์จ่ายเขาบอกว่าเดี๋ยวถ้าไม่จ่ายภายในสิบห้าวันอะไรเนี่ยเขาจะดำเนินคดีนะคะ
เขาฟ้องใช่แล้วมีคนค้ำไหมครับ
ค่ะ
มีคนค้ำไหม
ก็ ก็ก็พี่บรรเย็นนี่แหละค่ะแล้วก็ลุงเป็นคนค้ำค่ะ
อ่าโอเค
แล้วก็
อืม
พ่อแม่ค้ำอย่างนี้นะคุณบรรเย็น
ค่ะ แล้วยังไง
คุณบรรเย็น
ค่ะ
ฟังชัดๆเลยนะ
ค่ะ
อ่า เมื่อกี้ที่คุณพูดว่าขาดส่งเขาสองงวดสามงวดอะไรเนี่ยนะนะครับแล้วก็มายึดรถไปเนี่ย
ค่ะ
เอาตรงนี้ก่อน
ค่ะ
รถจะยึดได้ต่อเมื่อ เราไม่ผ่อนเขาสามเดือน สามเดือนสามงวดนะเขารับงวดงวดเนี่ยงวดเนี่ยไม่แปลว่าเดือนนะ
งวดรถ
งวดสิบห้าวันก็ได้เจ็ดวันก็ได้เดือนก็ได้อ่าแต่ว่าผ่อนรถนี่เขาเรียกว่างวดเดือน
ค่ะ งวดส่งรถ
อ๋อค่ะ
ต้องขาดส่งสามเดือน สามเดือนแล้วไม่ส่งบริษัทไฟแนนซ์ก็จะทำหนังสือแจ้งมาผู้ซื้อให้ทราบว่าเนี่ยสามเดือนแล้วนะคุณไม่ส่งนะ
ค่ะค่ะ
เขาทำหนังสือมาแจ้งปั๊บว่าภายในสามสิบวันเนี่ยคุณต้องเอาเงินมาจ่ายเสียที่ค้าง
อืม
ถ้าไม่จ่าย
โอ้
สิ่งที่เขาจะต้องบอกคุณให้รู้ก็คือว่าเขาจะยึดรถ
ค่ะ
แปลว่าต้องสี่เดือนถึงจะยึดรถได้
อันนี้สาม
อืม
ข้อ
เดือนค่ะ
อ่านี่ไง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 ข้อเท็จจริงตรงนี้เนี่ยเขามายึดรถไปตอนไหนไปดูข้อเท็จจริงนะ
สามเดือนค่ะ เขายึดรถตอนที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาค่ะ
ไปดูข้อเท็จ ไม่เป็นไรพี่บรรเย็นพี่ฟังผมอย่างเดียวพอ
ค่ะ
ผมพูดให้พี่ฟังว่าถ้าข้อเท็จจริงเขามายึดรถก่อนจะครบกำหนดสามเดือนสามสิบวันเนี่ยรวมแล้วสี่เดือนนะ สามเดือนขาดหนึ่งเดือนแจ้งให้มาจ่ายไม่
ค่ะ
อืม
จ่ายปั๊บมายึดรถแปลว่าเดือนครบเดือนที่สี่แล้วยึดกำก่อนหน้านี้ไม่ได้โอเคปะ
ค่ะ สามเดือนสามสิบวัน อืมเข้าใจค่ะ
ซึ่งโดยหลักไฟแนนซ์มันจะไม่พลาดหรอกเรื่องนี้โทษนะเขาจะไม่พลาด
ไม่ใช่ อันนี้อันนี้มันเป็นธนาคารละค่ะ
จะเป็นธนาคารก็เหมือนกันก็ถือว่าเขาทำธุรกิจไฟแนนซ์รถยนต์นี่แหละเช่าซื้อนะเพราะ
ก็น่าจะ ใช่ ค่ะ
อ๋อ
ฉะนั้นเขา
ค่ะ
แต่ไปเช็คของเราดี
ไม่น่าจะมายึดก่อนเวลาที่จะยึดได้โดยชอบโดยกฎหมายแต่ถ้าคุณยืนยันว่าเขามายึดก่อน เวลาเขาฟ้องคุณสู้เลยครับเรื่องนี้นะอ่านี่เป็นข้อเป็นข้อหนึ่งนะตั้งไว้ก่อนนะไปดูข้อเท็จจริง
ๆเอาเรื่องนี้ขึ้นมาสู้
อันนี้
ว่าเขาเดี๋ยวนะคุณไม่ต้องพูดแล้วไม่ต้องตอบผมเพราะว่า
ค่ะค่ะ
ข้อเท็จจริงคุณพูดปากเปล่าผมก็ฟังเฉยๆแล้วผมก็บอกให้รู้ว่า ถ้าเขายึดก่อนตามที่กฎหมายกำหนดนี่เขายึดไม่ได้เขาทำผิดเป็นข้อต่อสู้ที่จะนำมาสู่ว่า เขาเอารถไปขายแล้วไม่ได้ราคาเดิมเขาก็เลยมาเรียกส่วนต่างจากเราอันนี้โดยหลักแล้วถ้าเขายึดโดยถูกต้องเนี่ยเราต้องรับผิดชอบในส่วนต่างครับ
ค่ะ
ต้องรับผิดชอบถ้าเราผู้ซื้อไม่รับผิดชอบเขาก็มาเรียกเอาจากคนค้ำถ้าถ้าผู้ซื้อผู้ค้ำไม่รับผิดชอบเดี๋ยวเขาฟ้องศาล
แล้ว
ฟ้องศาลและบังคับยึดขายทอดตลาดทรัพย์สินน่ะ
คนค้ำ ค่ะคนค้ำนี่เขาจะมายึดที่คนค้ำไหมคะคนค้ำ
ยึดครับยึดครับ
แต่ที่มันเป็นที่สปกนะคะยึดได้เหรอคะ
ที่สปที่สปกยึดไม่ได้ครับที่สปกเป็นที่หลวงยึดไม่ได้ครับอ่านี่ปลอดภัยเป็นอันหนึ่งนะแต่บ้านซึ่งปลูกในที่สปกยึดได้ครับ
อ๋อ แต่บ้านก็ไม่ใช่ชื่อของเป็นชื่อของยายอีกทีหนึ่งค่ะ
อ่า
ยึดได้เหรอคะ
ฟังดูฟังดูคุณกำลังบอกว่าไม่มีอะไรให้ยึดใช่ไหม
อืม
ใช่เปล่าใช่เปล่าใช่เปล่าตอบ
ไม่ใช่ค่ะ
นะเดี๋ยวไม่สิคุณตอบได้เลยคุณตอบได้เลยว่ามีอะไรให้เขายึดไหมเนี่ยถามแค่นี้ก่อน
ค่ะค่ะค่ะ
มีอะไรที่เป็นชื่อของคุณไหมคะ
ค่ะเขาเขาจะยึดอะไรของเขา เขาจะยึดอะไรเราหรือเปล่าคะ
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ครับ นะ ถ้าเราไม่ชำระเขาก็ฟ้องศาลเพื่อบังคับคดียึดทรัพย์เราไปขายทอดตลาดเอาทรัพย์คืนพร้อมดอกเบี้ยนะแต่ถ้าเราบอกว่าเราไม่มีอะไรให้ยึดเลยที่ดินก็สปกยึดไม่ได้ที่สปกยึดไม่ได้เป็นที่หลวง นะครับแต่ถ้าเรามีบ้านปลูกอยู่ในที่สปกยึดได้ยึดเฉพาะตัวบ้านนะยึดที่ไม่ได้
ค่ะ
อืม
อ่า
อ๋อยึดยึดเฉพาะบ้านที่ไม่ได้อ๋อ
แล้วแล้วทั้งคนซื้อ ทั้งคนทั้งคนซื้อคนค้ำไม่มีหลักทรัพย์อะไรให้เขายึดเลยเขาก็ยึดอะไรไม่ได้เลยเพราะ เอาคุณไปขังคุกก็ไม่ได้ก็งั้นก็จบกัน
ใช่
แล้วก็รอไว้สิบปีแล้วก็เลิกกันนะถ้าเขาฟ้องนะนะ ทีนี้มันจะไปถึงขั้นนั้นเนี่ยถ้ายังไงก็ตามเนี่ยไอ้ส่วนต่างนี่ต้องรับผิดชอบ ก็ต้องไปเจรจาขอลดส่วนต่างลงมาก่อนแต่ว่าคุณไปดูข้อเท็จจริงซะก่อนว่ายึดตามเวลาที่กฎหมายกำหนดหรือไม่ เอาตามนี้ก่อนนะคุณบรรเย็น
อันนี้ อันนี้แล้วต้องรอหมายหมายเรียกเหรอคะ
ไม่ต้องรอหมายเรียกอ่ะคุณไปดูซิว่าเขาคุณค้างกี่งวดแล้วเขามายึดเดือนไหนนั่นแหละคุณก็ชี้ชี้ชัดๆตรงนั้นเลยแล้วคุณก็ไปพบอัยการคุ้มครองสิทธิ์จังหวัดน่านก็ได้เขาช่วยดูให้เจรจาให้ไกล่เกลี่ยให้วันนี้คุณมายึดคุณไม่ถูกต้องเนี่ยมายึดยึดก่อนเวลาเนี่ยคุณยึดไม่ได้
คุ้มครอง ค่ะคุณถนอมคะเดี๋ยวถามอีกทีหนึ่งว่า ลูกชายอะเขาเขาซื้อเออซื้อสมมติถ้าเราซื้อรถซื้อรถเสร็จเสร็จแล้ว ซื้อซื้อรถของเขาอ่ะแต่ว่าเขาผ่อนอยู่อ่ะซื้อต่อเขาแต่ว่าไปผ่อนผ่อนต่อเขาอีกทีหนึ่งค่ะ ซื้อรถของเก่าเขาอีกค่ะ
อืม แล้วยังไงครับ
แล้วเขาบอกว่าเปลี่ยนสัญญาณเปลี่ยนสัญญาณใหม่ต้องเสียเป็นหมื่นเหรอคะ
เปลี่ยนสัญญาจากใครเป็นใครอ่ะ
จากคือเจ้าของเดิมเขาผ่อนยังไม่จบแต่ว่าลูกชายไปผ่อนต่ออย่างเงี้ยค่ะเดือนละห้าพันนะคะ
ไอ้ไอ้ไอ้ที่ปัญที่ปัญหาเกิดนี่เขาลูกชายไปซื้อไปผ่อนก็ต่อเขามาใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะคืออันนี้ลูกชายเขาก็มันไม่มีรถใช้เขาก็ไม่รู้ว่ารถ รถยึดแล้วก็ไม่ไม่รู้ว่าจะมีปัญหาตามมาเขาก็ เขาก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะแต่ว่าเขาไปซื้อรถเก่าเขาอีกที
อันนี้ไปซื้อมาอีกคันหนึ่งอ่ะนี่ไปซื้อมาใหม่อีกคันหนึ่งแล้วใช่ไหม
รถเก่าแล้วเขาจะ ค่ะเสร็จแล้ว
ถามอีกเรื่องหนึ่งเนาะ
ค่ะค่ะ
เป็นเรื่องใหม่แล้วเป็นคันใหม่แล้วไป
มา
อืม
ซื้อก็มาอีกทีหนึ่งใช่ไหมแต่ไปซื้อรถที่เขากำลังผ่อนอยู่ใช่ไหม
ต้องเปลี่ยน อ่า
ค่ะเขาผ่อนอยู่แต่ว่าลูกชายไปผ่อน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 
เปลี่ยนสัญญา
แล้วคุณแล้วแล้วคุณก็มาผ่อนต่อแล้วเปลี่ยนชื่อแล้วหรือยัง
ต่อนะคะ ยังเขาหมายถึงว่าปรึกษาคุณถนอมว่า
มันเปลี่ยนไม่ได้อะคุณมันติดหนี้คันแรกอยู่อะคุณไปทำงั้นได้ไงอ่ะ
ถ้าไป
แล้วก็ยึดอีกคันหนึ่งอ่ะเออเนี่ยเขามาเรียกส่วนต่างอยู่นี่ไง
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็ค่าเปลี่ยนสัญญาเขาขึ้นอยู่กับค่าตกลงไงครับถ้าเราไม่ตกลงไม่ยินยอมก็ไม่ได้คุณต้องบอกให้ลูกชายต้องรับผิดชอบแล้ว
อ๋อ
ไม่ใช่สร้างภาระให้กับพ่อกับแม่ที่ค้ำประกัน
อืม
ใช่ใช่ค่ะ
อืมต้องกลับมาคุยกับลูกนะคุณแม่บานเย็น
ตอนแรก ตอนแรกเขาก็มี
ผมคุณแม่บานเย็นครับผมคุยแล้วจบแล้วนะสามสิบวินาทีจบนะเรื่องนี้คุณรู้เรื่องแล้วผมพูดให้ฟังแล้วก็เข้าใจแล้วสิ่งที่คุณจะต้องคุยกับลูกชายไม่ใช่ว่า
ค่ะ
ทิ้งรถคันนี้และไปซื้อคันใหม่
ซื้อคันใหม่
แล้วก็ทิ้งปัญหาไว้กับเดี๋ยวเขาจะกลับมาฟ้องพ่อฟ้องแม่ในฐานะคนค้ำประกันมีอะไรยึดได้เขาก็ตามมายึดเนี่ยยึดทั้งของลูกของเนี่ย
<laughs> ใช่
ทำงี้ไม่ได้อย่าทำกับพ่อแม่แบบนี้บอกเรียกมารับผิดชอบเสีย
อ๋อ
แต่รถคันใหม่ก็ยึด
แล้วก็ไปเจรจาขอลดหนี้จากสองแสนกว่าลงมาสักเท่าไหร่ก็ไปเจรจาเขามา
เจรจาได้ไหมคะสมมติถ้าเราลดลดขอขอลดหนี้เขานะคะ
นะแล้วก็ผ่อนชำระ ได้ไปเจรจาได้ไปเจรจาแล้วขอผ่อน
เจรจาที่ไหนคะ
ก็ที่ไฟแนนซ์นะครับที่ธนาคารที่คุณเป็นคนเช่าซื้อมานะไปไปเจรจาแล้วขอลดแล้วก็ผ่อนเป็นงวดงวดต่อไป
อ๋อหมายถึงเขาก็ให้ให้ให้จ่ายเหมือนเดิมแต่ว่าขอผ่อนเป็นเดือนเป็นเดือนไปเหรอคะ
ถูกต้อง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 
อ๋อแต่ว่าเขาก็ให้รับผิดชอบราคาเดิมเหรอคะ
ตามที่เขาเรียกส่วนต่างมาน่ะถึงบอกว่าไปลดมาสักสองแสนบอกขอสักแสนแปดได้ไหมแสนเจ็ดได้ไหมไงขอลดลงมาแล้วก็ที่เหลือก็ตกลงผ่อน
จะได้ไหมคะ
ได้ไม่ได้ไปขอผ่อนครับคุณบอกว่าฉันไม่มีอะไรยึดนะฉันมีแต่ที่ดินสปกนะเขาขี้คร้านจะรีบคุยกับคุณเลยบอกเออเออเออมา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 เอาก็เอาเพราะไม่มีอะไรยึดนี่
อืม <laughs>
อ๋อ
มีแต่ที่ดินสปกนี่เพราะที่สปกมันยึดไม่ได้
ใช่ค่ะหนู อยากจะปรึกษาคุณถนอมว่าคือเขาสมมติสองแสน สองแสนเจ็ดเนี่ย
คุณบานเย็นคุณบานเย็นครับไม่ต้องคุยเรื่องนี้กับผมพูดไม่ได้ครับคุณต้องไปคุยเขาเองครับคุณรู้แล้วนี่ผมบอกแล้วว่าไปเจรจากับเขา
เรา เจรจาขอให้ลดลดให้เหรอคะ
ใช่ครับใช่ครับแล้วบอกว่าฉันไม่มีอะไรให้ยึดนะฉันมีแต่ที่สปกนะแค่นี้เดี๋ยวเขาพิจารณาเองว่าจะให้หรือไม่ให้ได้หรือไม่ได้
อ๋อแต่ที่บ้านที่บ้าน บ้านยึดได้แต่ว่าที่ดินยึดไม่ได้เหรอคะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับสวัสดีครับคุณบรรเย็นแค่นี้นะสวัสดีครับ
อ๋ออ๋อค่ะค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ